อืมอืมโบกเอออืมบังเฮ้ยอะไรเฮ้ยขอจัดการตัวนี้ก่อนมาดิมาดิมาดิโบะโบะหลังมีตัวหลังมีตัวรีบจัดการตัวหน้าแล้วก็หันตัวหลัง อืมอืม อืมแตกไปดิแตกไปดิ ลุงแกดูมีความสุขมากเลยนะเนี่ย หวัดดีจ้า <laughs> ไปไปไป ปืนสวยเปล่าเนี่ยโชว์โชว์ นี่ โอ้โหไม่โดนแม้แต่นัดเดียว มันไปแล้วมันไปแล้วไปไหนจ้าน้องสาว ถามจริงมีคนเดินตามไม่รู้ไม่รู้ตัวบ้างเหรอฮะไม่รู้ตัวบ้างเหรอ อือหือ อืม เฮ้ย เอ็ม สิบหก ว่ะต้องลอง เก็บปืนศัตรูทุกทุกปืนเลยนะผม อืมระเบิดไปเอ้าเพื่อนรัก อืมอืมหัวแตก เอ็ม สิบหก มา ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง อืมอืม แตกซะ ดูนี่ดูนี่ดูนี่ จวบโอ้โหวิ่งไปวิ่งไปโอ้โหเดินช้ามาก เดินไปเดินไปเถอะบัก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  บอกไว้ก่อนว่าอมตะครับตอนนี้ เดินมาไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับ หันซ้ายหันขวาไม่มีถอยหลัง เดี๋ยวรอก่อน มันเป็นบอทอะเมื่อไหร่จะเจอคน ยิงมาดิ อืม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  เอาสิเอาสินั่งลงหน่อย เอาสิเอาสิ ก็มาดิครับเหนื่อยไหมไหมโอ้สบายยิงดิยิงดิว้าไปตายซะ โอ้กระสุนอืม หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาฟันไปหนึ่งทีตาย แฮกแมป ฟันไปฟันไปฟันไป ฟันปลาเลย วิ่งไป นี่ตรงนี้มีตัวหนึ่ง สู้กันดูสู้โอ้จะปาดซะหน่อย เวฟ ไอ้เพื่อนขี้รัก ปืนไม่ต้องซื้อเก็บเอาก็ได้ ระเบิด บับเข้าไป ตู้มไม่ได้กิน โอ้เพื่อน ตานี้เพื่อนเก่งเก่ง อืม มีดไป มีดไป มีดไปดิ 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 มาดิ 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 เหมือนกลัวมากอะหลบซ้าย หลบขวา ซิกแซก ซิกแซกชุบชุบชุบปุ๊บเออหลบงงงงงงตายไปซะ เกาะมาดิรออะไร อืมอืมยิงไปนั้นหนึ่ง โบ๊ะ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 เออ ตายไปดิ ยิงมาเถอะครับไม่กลัว ไม่กลัว โอ้สะกิดอ่ะเนี่ย อืมอืมตอนนี้แหละบับบับไปแล้วโว้ย กระสุนหมดแล้วเนี่ย ใช้มีดครับใช้มีด ปาดไปดิ ปาดไปดิ โอ้ยมีดอะไรโหดยิ่งกว่าลูกกระสุน อืม ลงมาลงมาให้ข้าลงมาให้ข้าอืมขอโทษขอโทษไปแล้วไปแล้วอืมมาดิมาดิ hack map hack map จุ๊บเจอละหลังมีตัวนึงเออไม่ทันละตายแน่กูเออตาย นี่ ได้ก็ได้ก็ใช้สิครับรอเลย โบ๊ะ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  นี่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 ยิงแรกยิงแรกโอ้ยสบายโบ๊ะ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 อืมอืมอืมนี่ก็อึดเกิน อืมให้มันกระสุนหมดก่อน อืมเอาไปดิระเบิดโบ๊ะ จบเกม victory ครับ อีก map นึงครับ map ใหม่ วิ่งมา let's go ตุบตุบตุบ ปาระเบิดดักไว้ก่อน แล้วก็หนี <laughs> นี่เจอละ ฟันไปดีฟันไปดีเอาจริงเกมนี้แม่งมีดแรงสุดละ แรงเยอะกว่าปืนอีก ฟันสามสี่ครั้งตายแล้วอะ กระสุนนี่หลายนัดอะกว่าจะตาย อืมหัวแตก ยิงที่ไฟก็แม่นนะ แต่ผมใส่เลเซอร์ด้วยไงมันก็เลยแม่นกว่าปกติ ไปไหนละเอ้า ยิงไปดิยิงไปดิโอ้กระจอก เฮ้ยโอ้โหสโคปทอง อย่างเท่ red dot ทองครับ ฟันไปหนึ่งทีโชะตายเห็นไหม โลครับโลครับบ๊อบบัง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 เฮ้ยโดน อะไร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 หัวแตกหัวแตกหัวอีกตัวหัวอีกตัวอีกตัวขออีกตัวขออีกตัวตุ๊บตายเข้าไปหัวอีกตัวไม่ก็ไม่ให้ค่ายก็ฮะอืมอืมอืม อืมแตกไปดีแตกไปดี มันไส้มานานแล้ว ปาระเบิดปาระเบิดไปโอ้โดนตัวเองตาย โดนระเบิดตัวเองตาย เยี่ยมจริงๆ กูดาวก็นานเกินโลผม นั่นน่ะสิเพราะมันโกงโอ้โหนั่นเดียวตายเลย อุ้ยยิงหัวผมเหรอฮะ ยิงหัวเหรอ ยิงหัวอ๋อ วิ่ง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  เจ๊ไม่มี ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวก่อนเดน รอให้มันมา ปาระเบิดรอ ตูมสามตัวไม่โดนแม้แต่ตัวเดียวตายดิแบบนี้ตายดิครับ แบบนี้ตายดิครับแบบนี้ตายดิครับแบบนี้ตายไหมไม่ตายโล่มา มาดิสองตัวก็ไม่กลัวสองตัวก็ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวแล้ว มาดิมาดิ ตึ๊บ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  ไม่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 โดนเลยโอ้โห ไม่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  ไอ้เพื่อนชั่ว ไม่ นี่ลองลองนี่ทำไม่ทันละ เออตาย อืมไปยิงคนตรงนั้นไหมไปยิงคนตรงนั้นไหมทำไมทำไมทำไมโอ้ตัวข้างครับ อืมต้องยิงแบบนี้น้อง ยิงไม่เป็นก็อย่ายิง หัวแตกหัวแตก จ้าเอ๋ อืมอืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ๋อสบายนี่ไง นี่ไง มาดิมาดิมาดิ กระสุนท้ายโบ๊ะเข้าไป นี่ไง มันไส้มันไส้มานานละ ปาระเบิดไป ตายซะ ไม่ตายว่ะ นี่ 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 โอ้โดนข้างๆเราก็นึกว่ามันไม่ยิงเราสิ แฮกแมปครับโปโปใช้โป อืมอืม โดนไม่ตายว่ะเพื่อนรัก ตรงนี้ตรงไปไหนไปไหน อืม เฮ้ยปืนนี้ นี่โชว์ปืนโชว์ปืน ไม่หัวแตก แตกไปดิ อืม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 โลโลโลมาดิมาดิ มาดิโลโลโลเอ้าโดนข้างๆยิง อันนี้โป เอ้ยจบ มาลองใช้ลูกซองบ้าง ก็มาดิครับ เล็งดิเอาเป็นแบบนี้ โอ้โห ไม่มีใครไปทีมใครครับนี่มันบอกด้วยเหรอเนี่ยว่าไกลเกินยิงไม่ได้ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง โบ๊ะเขาให้ โบ๊ะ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 โอ้โหหัวแตก โอ้โหเติมกระสุนก็ช้าช้า นี่มันอยู่ไกลเกิน รอให้มันเข้ามา เปลี่ยนปืนดิโบะโบะโบะ โอ้โหโคตรโคตรเบา เบาเกิน เอาค้าง แล้วเติมกระสุนก็ช้าช้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โบะโบะ อืม อืม แต่ไปหนึ่งทีไม่ไหวละ ขอขโมยปืนมาเล่นหน่อยละกัน มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิฟันไปหนึ่งทีฟันไปหนึ่งทีสนุกไงฟันฟันสนุกอ่า อยู่ไหนวะเจอละ บันไดบันได โล่สิครับรออะไร อืมโดนหัวหนึ่งที ยิงแต่หัวครับยิงหัว damage แรงสุด เดินไป ระวังหลังด้วย อยู่ข้างนอกอ่ะ เฮ้ยหลังมีตัวหนึ่ง อืมอืมเฮ้ยอืม ยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอยิงอืมเฮ้ยล้าได้ไงฮะล้าได้ไงคุณรู้ผมคุณรู้ไหมผมเป็นใคร ฮะ ยิงดิยิงดิกระสุนหมด ตอนนี้แหละ โอ้โหข้างหลังมีสอง ขอโทษขอโทษ ยิงก็ขอจัดการตัวนี้ก่อนมาดิมาดิมาดิโบะโบะหลังมีตัวหลังมีตัวโจ้ไปหนึ่งทีโจ้ไปหนึ่งทีวัยรุ่น ฟันไปสองที รีบจัดการตัวหน้าแล้วก็หันตัวหลัง อืมอืมอืมนะครับไปดูดิอืม อืมโจ้ห้า ใครชนะ ก็ที่หนึ่งครับน้องๆ อยู่แล้วอยู่แล้ว ยี่สิบเอ็ดตัว
Let me in, let me in, yeah.